ไม่ต้องร้องไห้โอเคไหม
พี่ฮันขอรูปนึง
ขอรูปนี่ตรงนี้กำลังสว่างเลย
ไปตรงนู้นวะเขาเรียนอยู่
นี่ตรงนี้
เขาเรียนอยู่
ช่างหนึ่งสองสามดำอ่ะสองสาม
พี่ฮันหันมารูปนึง
อ้าวนึกก็เดินมา
ครับ
พี่ฮันขอรูปหนึ่ง
เออเดี๋ยวเข้าไปดิ
พี่ฮันค่ะขอรูปนึงค่ะ
ไม่ คิดตังค์เราเล่น
หนึ่งสองเลิศ
เจอกันนานมากเมื่อกี้บอกจะถ่าย
ขอเป็นสามีตีตาหน่อย
แอบอะไรมีทำไมพี่ฮันไม่ต้อง
อะไรครับ
ไม่ใช่
สามีตีตา
ตา
หนูเกือบกลับแล้วไอ้นี่กลับไป
พร้อมยังกล้องไหน
เอา ตีปอบนะเว้ยตีปลอมนะไม่ใช่ตีจริง
ตีปอบ
ตีปลอมไม่ตีปอบ
โอเค ไม่เห็นหน้าไง
ไม่เป็นไร
พี่ถ่าย
เลิศ
ครับอันนี้คืนใช่ป่ะ
ให้ก็ให้
เอ้ยก็ได้ไม่ได้ให้ก็ไม่เป็นไร
ให้ก็ได้
ไม่ได้ให้ก็ไม่เป็นไร
งั้นให้ละกัน
อ๋อโอ้ยไม่เป็นไรไม่ได้เตรียมมาให้ไม่เป็นไร
ให้ใครถ่ายก่อนพี่ฮันขอรูปหนึ่งรูปเดียว
เอาไว้ทุบหลัง
เอาเหรอ
เออ เอามาให้ แต่ขอปินนิดก่อน
เอาไว้เกาหลัง
ขอบคุณครับ เราเกะกะคนอื่นไหมเนี่ย
แต่ตรงนี้มันมีแสงอ่ะ
ฮะ
เร็วๆดีเจจะถ่ายก็รีบถ่ายดิ
อย่าบอกนะว่านางถ่ายวิดีโอ
ลูกถ่ายยังลูก
ขอบคุณครับ
ถ่ายกล้องหลังก็ได้
นะ
ถ่าย
ตัวเหนียวมาก
ถ่ายกล้องหลังก็ได้
นี่คือรังเกียจเจน
น่าเกลียดตัวเอง
ขอกอดด้วย
ขอบคุณครับเจอกันเด็กน้อยเหม็นไหมล่ะ
ไม่ เหนียวนิดนึง เฮ้ยเดี๋ยวเอาของให้
และดีใจด้วย
จบเมื่อวานนี้
เอาล่ะครับ ดีใจด้วย
นี่นะ
เอามีคนจะออกคนจะออกค่ะ
เชิญค่ะเจอกันบ๊ายบายอะไร
ให้ไง เอาไว้ตีจริงๆแบบแต่ขอปินก่อน
ปะปะปะ
ได้
สนุกไหม
ดีครับ
น้องดีไหม
มากนะ
เอาคอนเก่งไหม
ดีแล้วรถ
ระวังตกนะ
ขอทางเดินไปดูก็ได้ครับ
จะตก
สวัสดีครับ
อ้าวพี่จ๋ากลับแล้วเหรอ พี่ฮันนิ่งเหรอ
พี่เก๋ฝากของกินไว้ให้ในรถนะคะ
เดี๋ยวพูดมืดมาก
ไปไปไป
อุ้ยไม่ไปอ่ะ
เดิน
ไม่เดินไม่เดิน
เดินเดิน เดินไปเดินเดินเดิน
โอ้ยพี่ฮันอย่าตีตูดดิ
เดินเดิน
พรุ่งนี้ซ้อมมา
ขอบคุณครับ
แค่ตรงนี้ซ้อมไหม
พรุ่งนี้ซ้อมไหมอะ
สวัสดีครับ
ท่านของกินอยู่ในรถนะคะ
พรุ่งนี้ซ้อมไหมอ่ะ ซ้อมครับขอบคุณครับไปเชียงใหม่มาครับ
ตรงนี้มันมืดไปปะ
พี่ฮันจะไปฟิตก่อนไหม
ตรงนี้มันมืดอ่ะ
สีมันมืดมากอะแก ถ้าพรุ่งนี้จะไปฟิตก่อนไหม
อืม ไปไหมล่ะ
เจนบอกยัง เจนบอกยัง
ไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
เจนบอกรถมาแล้ว
ถ่ายรูปอ่ะ
แล้วมาแล้ว
พี่ปุ๋ย
พี่ฮันพี่เก๋ๆฝาก
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ของไว้ให้นะโอ้ยพี่หนูขอโทษ
อ้าวรถไปนู่นแล้ว
รถไปนู่นแล้ว
อ้าว
อ้าว
เอารถไปแล้ว
พี่ฮันอันนี้ของกินร้านเดียวกับแกงส้มเลย
อุ้ย
อ่า
โอ๊ย
อะไร
สักพักรถเขาจะด่าพ่อพี่นะ
โอ้
คันอื่นอ่ะ
ด่าพ่อพี่นะ
ขอขึ้นรถ สวัสดีค่ะ
ใช่เพีย
ค่ะสวย
พี่ฮันขอผู้ชมรูปหนึ่งผู้ชม
จ้าไม่เป็นไรจ้ามามามา
ขอรูปชมรูปหนึ่งโอ้โหไฟแดงมันแดงมากเลย
มามามา
พี่ฮันพี่ฮันมาถ่ายให้หนึ่งสองสาม
เขาด้วย
มาสีแบบจี้มาก
เขาด้วย
ครับอะไรนะครับ
มาฮะ
หนึ่ง พี่ฮันจ๋า
เหรอ
พี่ฮันจ๋า
เอาของไหม
จ๋า เจน
พี่ปุ๋ยเขาหุงข้าวมายังอ่ะ
อะไรนะครับ
บายบุย ให้พี่ถาไปแล้วบอกเลย
สวัสดีครับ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 
พี่ฮันอะ
บาบุย เจอกันพี่เก๋ฝากของ
แล้ว
พักผ่อนเยอะ
พี่เก๋ฝากของไว้ในรถนะ
ไม่
กินของกินเต็มเลย
พี่เก๋ไม่ได้มานะ
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
โอ้พี่ฮันมันน่ากลัวมือใครมือพี่ฮัน
อะไรมือใครอ่ะมือใคร
ดูที่ข้างหน้าดิยังไม่เห็นอีกจุดหนึ่งเปล่า
อะไรอ่ะเฮ้ยเห็นแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ
กลับด้วยดี
ขอบคุณนะครับ
กลับด้วย
พี่ฮันไปส่งบ้านหน่อย
กลับด้วย
อะไรนะ
กลับด้วย
กลับด้วยได้ไหมรถใหญ่แล้วอ่ะ